เมื่อกี้เขาเริ่มวิ่งไปแล้วบางคัน
ครับผม
เครื่องแตกไปแล้วกูกลัวพี่
เจ็ดอยู่แล้วเจ็ดหกเจ็ดหกมาเจ็ดสี่
What up, yo? 調子はどうだ Peaceful motherfuckers.
It's one right here.
雨ローテーション
Oh shit. Tribal Creek.
กรุงเทพแบงคอก
Gary Cry.
สวัสดีครับ This is one in the house.
เอาไงพี่
แล้วคือ
私のunit Mister Lonely.
จริงๆยืมมอเตอร์ไซค์เขาไปเติมน้ำมันก็ได้แต่แค่ว่า ปั๊มน้ำมันอย่างเนี้ยต้องแกลลอนแดงไง
ครับผม นี่เราไม่ได้จอดกินคงกินข้าวใช่ไหมพี่
โอ้โหแล้วดูไก่ย่างแบบควันมากูก็จะโอ้ แล้วกูจะเติมน้ำมันยังไงวะเนี่ย
อีกกิโลเดียวจะถึงปั๊มแล้วนะพี่
ใช่หนึ่งกิโล เฮ้ย
แต่นานๆมา
นี่เราเปิดหัวด้วยอะไรพี่ น้ำแข็งใสก่อนเลย
แข็งใส ไม่ได้แวะกินน้ำแข็งใสนะ เนี่ยแหละกูจะโทรหาพวกนี้แหละ แล้วดูเด็กมันก็ไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่ของเราซื้อแล้วเรารอดแล้ว
แชร์อยู่
มา นิกกี้ นิกกี้เอาน้ำอะไร นี่ ต้องแบบนี้ ลองดูครับ
ลูกดี ระวังเครื่องดีเด่น
นะ
หายไปแล้วก็ ครับ รถหายไปได้
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันติดมันตัดติดไหม ฝาถังยังไม่ต้องปิดเดี๋ยวเติม ลองคุณค้าบอกมาแล้วพี่ เดี๋ยวลุ้นกันใหม่
ไปต่อได้นะพี่
เร็ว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  คือมันจริงๆน้ำมันน่ะมันควรจะประมาณ สามลิตรห้าลิตรอะไรอย่างนี้
ยุคนี้แจกมืออย่างเดียว รอ จับรหัสไม่ได้ตามสูตร
พร้อมป่ะพี่
คุณสมกดนะครับจากโอที่พาดีเทลลิ่งบอกว่าจะอัปเดตมีรถแรงๆไหม
วิ่งไปแล้วเหรอ
รอแป๊บเดียวครับก่อนปีใหม่แดกอีโวเงินมึงแน่นอนนะครับ
มาขับอันนี้
รอกันอยู่แป๊บเดียว
อ๋อนี่ถึงกับขาดอย่างนี้เลยฮะ
อันนี้ ท้าทุกวันสมัครโชว์หน้าไลฟ์สดไปเลยครับ
อันนี้ให้มันหลุดหลุด หลุดหกสิบฟุตออกมาได้เนี่ยก็น่าจะโอเคอ่ะ
เอ่ออยากโชว์ฮะโชว์ทำไม่ได้เหมือนกันนะ
โอ้โหเดฟจังวะ
ไม่มี True Wallet จ่ายตังค์ยังไงสมัคร True ง่ายมั้ง
เป็นไง ชัวร์ไหม
ง่ายไหม
ไอ้ตัวเนี้ย
มีนี่ใช่ไหมยูทูบอ่ะมันมี PayPal ก็มีใช่ไหม
เพื่อพอก็มีแล้วก็มี
เป็นไงพี่
มีวันอะไรนะ
เดี๋ยวเรามาเชียร์สองคันนู้นนู้นนู้น
มีแบงก์ปกติก็มีมั้ง
เรามีโชควายุกับแดงเพลิงสองคัน
มีกั้งนี่แหละไม่ยากหรอกเออ
โอเคนี่ด้วยด้วยนี่ด้วย
ตอนผมโอนคริปโตตั้งพันแปดร้อยกว่าล้านยากไหน
เขายังไม่ได้วิ่งสัก
เท่าไหร่นะฮะ
ใครอ่ะ
ซื้อเป็นเป็น
อยากขยี้อยากขยี้ให้ผ่านไปให้กูดูเท่ไว้
นะ พอแล้ว ให้รู้แค่นี้พอ
ให้กูดูเท่
อ่ะตอนนี้ผมเข้าอยู่ในหน้านี้แล้วพี่
หน้าไหนหน้าไหน
หน้านี้อ่าครับ
ครับ
แล้ว
สมัครเลยกดสมัครนะ
โอเคงั้นไม่ต้องรีบเท่าไหร่แล้ว
กดสมัครกดสมัครเลยสามร้อยบาทสมัคร
เพราะว่าเมื่อกี้เขาเริ่มวิ่งไปแล้วบางคัน
ดูที่มันเด้งขึ้นมาว่าอะไร
ครับผม
เครื่องแตกแล้ว
โอ้โหใส่กันตั้งแต่หัววันเลยพี่
แล้ว ใช่แล้ว track มัน track มัน track มันเลอะแล้วก็นี่เขาต้องต้องเคลียร์ track ใช่ตอนนี้เราก็ไม่ต้องรีบอะไรมากแล้ว
เราต้องเคลียร์เคลียร์แท็กนะครับ
นี่ไงสามร้อยต้องกดซื้ออ่ากด
เมื่อกี้เกือบไม่ทันนะพี่
เกือบแล้ว
กดเลยกดซื้อเลยเออนี่ไงมันมี Shopee
ก็เขาวิ่งกันแล้วอะเอาง่าย ถ้าเมื่อกี้ไม่คันนั้นเกียร์ไม่ระเบิดนะเราเข้ามาดูไม่ทัน
มันมี True Money มี PayPal
ครับผม
เออบัตรเครดิตเอาเอาแรกดิบัตรเครดิตบัตรเครดิต
โชคดีไป ไม่มาช่วยกูเลยนะแหยม รถกูน้ำมันหมดเนี่ยไอ้สัส
ไม่รู้พี่ตั้งไว้ฮะ
ครับ
ครับเรียกว่ากล้องขัดใจแม่
ขัดใจแม่ฮะ
เห็นแค่ท้ายรถเท่านั้นแหละ
ครับ
ถูกต้องครับแค่เพียงร้อยเดียวเท่านั้นครับ
ครับ คนที่ดู ทางเพจของโกฟรีนะตอนนี้เนี่ยได้ได้ยินเราไหม
ครับ ได้ยินได้ยินได้ยิน
บอกว่ารอบนี้
เรื่องอีโวต้องให้เขาต้องให้ต้องให้คน
เออใช่ บางทีเนี่ยมึงเอ้ยกูชอบมากเลยทีนี้
ให้มันสดชื่น
ครับ
ดูมีสิ่งที่เชื่อถือ
หน่อยดิวะ
ครับ
ดูมั่วก็ดูน่าเชื่อถือไง
ครับก็ผมก็ได้ดูรายการของคุณโก้มามากมายก็คุณโก้ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
อันนี้ไอ้เป็น พร้อมเรียบร้อยแน่นอน
อีโวนี่คือแน่นรู้กันหมดตั้งแต่อีโวหนึ่งถึงสิบครับผมนะครับ
แต่เรายังไม่ได้เคยลองแข่ง แล้วมันต้องยังไงวะ
ขึ้นรถแล้วครับชัยวัฒน์สมสวย
กูมารอเรียบร้อย
คันนี้หนึ่งพันกับอีกห้าสิบกว่าแรงม้าถ้า
นะ
ครับ
จะไม่ผิดนะครับเครื่องยนต์สี่
โอ้โห
นี่
ไม่ลงอะไรนะ
ยาง
ไม่ลงอะไร
แดงเพลิงนี่ปอนเทคขับแต่ว่ารถมันเปลี่ยนทรงมา
ครับ
พันกว่าม้าครับ
แล้วยังไม่เคยลองตอนนี้ตอนแรกบอกว่าไม่น่าห่วงตอนนี้เริ่มน่าห่วงแล้ว
ไม่เคยลองเลยพี่
ตั้งแต่เป็นยางนี้แล้วก็เครื่อง step นี้
คือ อีโว
ครับผม
เขาย้าย turbo มาเปลี่ยนยางเหมือนมาเซ็ตรถใหม่มาแต่
พันกว่าม้า
ครับผม
แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเอาพันกว่าม้า
ว่า ตอนเซ็ตรถใหม่มาเสร็จรอบนี้ยังไม่เคยลองบน track เลย
ตัวได้ไหม
ครับ
ถ้าเป็นของเดิมมันลองอยู่ประจำไง
ที่ตรงที่ฮอนด้าจะผลักมาด้วย
และรอบที่ผมถามมาแล้วไอ้รุ่นเดที่วิ่งอ่ะ
ใครก็ทำได้
ต้องต่ำกว่า เก้าจุดหก
ลงแข่งได้ไหมอันนี้อีกเรื่อง
โอ้โห
คิดดูดิ
อยู่ที่การจูนการ setting
ถ้าถ้าวิ่งต่ำกว่า เก้าจุดหก ไม่ได้นะ
ครับช่วงล่างก็สำคัญสำหรับ
โดนริบเงิน
โอ้โห
ริบเงินหมื่นหมื่นห้าค่า
มีคนถามในคอมเมนต์เมื่อสักครู่ครับ
ค่าสมัครอะไรครับ
ค่าสมัครใช่
รถขับเคลื่อนสี่ล้อเปิด
โอ้โหแล้วมันจะโหดขนาดนั้นพี่
เขากันเขากันคนมาวิ่งมั่วไงแ
เบิร์นไม่ได้
ครับผม
ต่ว่า
ไว้แค่เช็ดหน้ายาง
เก้าจุดหก ผมว่าโหดไปหน่อยนะ
ครับผม
ผมว่าสัก สิบจุดศูนย์ หรืออะไรก็ต่ำให้เห็นเก้าก็โอเคอ่ะ
นี่ฮะซูเปอร์
นี่ โหเลขนี้นี่บูทกันระหว่าง
เฟิร์สนากาโอกะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันไม่รู้ไม่รู้ว่าตากล้องเข้าไปข้างในได้เปล่ามา
เขาเอาเทปมาแปะเป็นรูไฟเลี้ยว
เดี๋ยวถ่ายไว้ถ่ายไว้
ด้านหน้า
กดดันดีเหมือนกันในตัวเนี้ย
ลมเข้า
มีเยอะไปไม่ใช่เอ็นเควินตัน คุณต้องพูดถึงเอ็นเพลย์ ใส่แล้วเอา ก็รอ ก็เอาข้างนอกเลย เอาแบบว่าตอนตอนตอนช่วงเย็นจะสบายใจ
นี่ไปมามานี่มันได้ขับรถหรือทำภารกิจเนี่ยพี่
ครับผม
ไงนะ
ขับรถหรือทำภารกิจเนี่ยพี่
แปดแปดเจ็ดสบายใจ
มันต้องมันต้องไปด้วยกัน
Track B หมายเลขสี่สี่ครับชัยวัฒน์สมสวย The First นากาโอกะครับ
แน่นอนครับ แจกด้วยนะ นี้พร้อมทำงานครับ ไม่พังดังแน่ครับ
ทางไหนก็ได้ให้มันให้น้อง
เร็ว
อารมณ์เหมือนก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วนะ หลอด
บ่อน้ำมันเลยนะ
แล้วหลอดมันเงียบเลยฮะ
เมื่อกี้เป็นไงพี่
โชควายุมันตอนอยู่ครับกำลังจะเข้าเส้น
โกดัง
ครับ
มันมีน้ำมันน้ำอะไรไม่รู้หล่นใต้รถใต้รถ
นี่ก็
ก็เลยถอยไป service ก่อน
ถ้าวิ่งติดนะ
เดี๋ยวรอนนี้เรามารอลุ้นแดงเพลิงก่อนแล้วกัน
แน่นอนครับมาเต็มเช่นกันครับ
ครับผม
สายไหมต้องรอดครับคันนี้
มาดูนะ
ไม่ค่อยแรงอ่ะต้องเดินหนักกว่านี้หนึ่งสองมันเดินไม่โหดเลยเก้าสองสามสอง
มันไม่ไม่ค่อยสูออกไปเท่าไหร่ใช่ไหม
เกณฑ์เกณฑ์รถเป็นไงพี่เก้าสองผ่านเกณฑ์เฉยๆ
ไม่ได้ เพิ่งเพิ่งจะเห็นคันที่ผ่านก็คันนี้แหละ
ครับผม
นี่นี่
แต่ว่า
เราไปรอถ่ายนู่นเลย
ณตอนนี้ครับหมายเลขแปดสิบหกครับรับตัว เก้าหนึ่งครับ
ดีซีทูมีปัญหาครับ
มีทั้งคู่
มีทั้งคู่ครับ อีโอสามก็จอดครับ ดี ซี ทู ก็จอดครับ ฮะไม่เหมือนวันซ้อมนี่แม่พังงาดในโซเชียลครับวันจริงหลับครับ
มีปัญหาครับ
เช้านี้เป็นอะไรครับพี่ รุ่นนี้นี่
ไม่งานนี้มันโหดร้ายยังเลย
หลายคันนะ
โอ้และรุ่นนี้ต้องเป็นรุ่นที่เร็วด้วยนะ
โหดร้ายคือไองานเนี้ย
เออ
รถแบบครึ่งครึ่งกลางๆไม่มีเลย
วิเคราะห์หน่อยจิมมี่ว่าไง
ครับผม
มันเป็นงานเขา
ก็ผมเชื่อ
สุด
เรียกอะไรอ่ะ
ว่า
ทุกอันนะพี่
มันเป็นการพยายามที่ทุกคนพยายามที่พัฒนา
สุดทุกคันน่ะเขาต้องไป คืองานจริงงานเนี้ย
แล้วก็ลอง
ความคิดกูนะ
ในการลองคือมาซ้อมนะมาลอง
ไม่ใช่งานแข่งนะ
ครับผม
เพราะ
เขาเรียกงานจัดอันดับ
ฉะนั้น
โอ้โห
คือเอาจริงมันอยู่ที่ดวงด้วยพอมันถึงช่วงเวลาที่ต้อง
คือมึงไม่ต้องมา งานแข่งสำหรับกูคือเอาสองคันมาวิ่งพร้อมกันและปล่อยใช่ป่ะ
อาจจะมีอะไรเสียหายก็ดีเพราะฉะนั้นเวลามันออก
ครับ
ปล่อยใครเข้าเส้นก่อนชนะอันนั้นคือแข่ง
มาไม่ดี คราวนี้ รถทุกคันที่กลับไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูครับถ้ามัน
อันเนี้ย คุณไม่จำเป็นต้องออกพร้อมกันนะ
ครับ
ซ่อมแซมง่ายอันนี้จบเลย
ไฟมันไฟมันจะเหลืองเหลืองเหลืองพอเขียวเนี่ย
รอบสองออกมาวิ่งเวลาดีแน่นอนครับเพราะว่าเขาได้เห็นจุดบกพร่องของเขาแล้ว
คุณเบิ้ลจนแล้วคุณพร้อมเลย คุณค่อยออก
โอ้โห
คุณค่อยออกคืออีกคันหนึ่งจะออกไปเลยเรื่องของเขาไม่เกี่ยวเลยเราเราเอาพร้อมแล้วเราค่อยออกคือเราเอาเวลาเอาเวลามาเอาเวลาเอาสลิปมาเทียบกัน
ครับ
ใครเวลาดีกว่าคนนั้นชนะ
เช้าถึงแล้ว
สามารถถามว่าค่าเข้าเท่าไหร่
แค่นั้น เพราะฉะนั้นมันเหมือนการจัดอันดับ
ครับ
ไม่รู้
มากกว่า
ครับ
หนึ่งร้อยบาท
ซึ่งแม่งเคี่ยวมาก
อืม
คนละหนึ่งร้อยนะครับ
คือถ้าเกิดเราการแข่งอ่ะ
คนละหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ
มันยังมี
ครับผม
แล้วเปิดฝาท้ายเช็คแล้วนะครับตอน
เรื่องคนนู้นคนนี้พลาดเราไป
ฮะ
นี้สนามคลองห้าต้องเปิดฝากระโปรงท้ายเช็คนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย คนนู้นเขาออกตัวพลาดเขานู้นเขาว่าวเกียร์เราแดก
ครับผม
งานล่าสุดยัดอยู่ในฝาท้ายยาริสเจ็ดคนนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันกดดันมากคือว่ามัน
แต่ที่ตัวรถสองคนเดียว
มันไม่ต้องมาหวังฟลุกอ่ะ
เออขอโทษ
อ่า
ครับ
นะครับมึงไม่เป็นรถแข่งไม่ได้หนีเข้าเมืองนะครับ
คือทุกคนทุกคนแม่ง เคี่ยวหมดเน้นเน้นหมดอ่ะ
ท้ายเชิดหน้าเชิดกันเลย
ครับ
โอ้มา
ฮะ
คือมันไม่มีเรื่อง
คนเดียวครับเฮีย
อ่า
แม่จ่ายร้อยหนึ่งดีนะวันนั้นน่ะแม่
รีบออกหรืออะไรเพราะมันมัน
เป็นยังไง
สงสัยเปิดฝาท้ายด้วย
ไม่ต้องกดดันตรงนั้นอ่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
เราเบิ้ลจนรถเราพร้อมเลยเราแบบให้รอบมัน
มันไม่มีอะไรครับพี่
อ่า
พร้อมแล้วเราค่อยออกอ่ะ
เปิดด้วยค่ะเปิดมาเจ็ดคน
อ่าฮะ
เอาเวลาดีสุดมามาเทียบกัน
แม่งนอนแม่งเป็นแหนมเลย
โอ้ย
จัดอันดับเขาเรียกจัดอันดับ
นี่
ล่าสุดฉลาดด้วยนะ
เป็นยังไง
แม่งนั่งเบาะหลังเอาผ้าห่ม
ตอนนี้
พอผมคุมไหม
เอาผ้าห่ม
ของเราสองคัน
ผ่านไว้ด้วยคิดคิดว่าเป็นของ
ที่เรามาเชียร์
แล้วแปะสติ๊กเกอร์หน้ารถนะ
อะ
ยังไม่
ว่า
เฮียโก้ขายผ้าห่ม
พร้อมเลย เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าช่วงวายุ
ไอ้นี่ก็ว่าฉลาด
ไป
อ่า
เออ
ทำอะไรได้บ้าง
คนละร้อยครับคนละร้อยฮะ
ครับผม
ครับ
ถือว่าเป็นการสนับสนุนวงการมอเตอร์สปอร์ตบ้านเราให้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ถูกต้อง
เอาจริงๆแล้วจริงๆแล้วเราเรา
การแข่งขันจะดำเนินไปได้
ครับ
ก็ต้องมีผู้สนับสนุนที่น่ารักแบบนี้ครับ
ครับผม
ทุกปีก็จะมีคอมเมนต์มาว่าทำไมต้องให้ดูโฆษณาด้วย
อืม
พูดกันแต่วันนี้
เออ
ให้ได้เข้าใจไม่มีผู้สนับสนุนแบบนี้การแข่งขันแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับ
ไม่ได้แน่ๆฮะ
ทุกอย่างต้องใช้เงินครับถูกพูดกันตามความจริงไม่รู้จะโกหกไปทำไม
เออ
ร่วงกันหมด รันรันแรกเลย
ขอจะเช็คความพร้อมนะครับของแทร็ก
อันนั้น sprocket
ขอบพระคุณคุณพิเชษนะ
นี่เรามาอยู่ไหนเนี่ยพี่หลังจากออกไปกินข้าวมา
ตั้งแต่กูมาคลองห้านั้นมาเป็นสิบปีนะ กูไม่เคยจอดไกลขนาดนี้มาก่อนเลย
นี่เราจอดติดติดไฟเลยนะพี่
อะไรอะไรอ่ะสุดสนามอ่ะ กูจะบอกให้ว่าตรงเนี้ยคืออะไรรู้ป่ะทำไมกูไม่เคยมารู้ป่ะ
ครับ
เมื่อก่อนตรงเนี้ย
ครับผม
เมื่อก่อนตรงเนี้ย มึงเห็นรั้วตรงนี้ป่ะรั้วปูนเนี่ย
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวมาดูนะมาดู หรือว่าปูนเนี้ยเมื่อก่อนมันจะไม่มีเสาตะข่ายนี้เว้ย
ครับ
มันก็มีปูนสูงเท่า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 หน้าอกเนี้ยใช่ป่ะ
ครับ
พวกกระบะเนี่ยเขาจะจอดกันอย่างนี้จอดติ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 ดปูนเลย
ชิดริมเลยนะพี่
ชิดริมเลย แล้วเขาก็จะแบบเหมือนแบบก็สังสรรค์กันน่ะแล้วก็ดูรถอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
มันมีเหตุการณ์หนึ่งอะซาฟิโร่เขาวิ่งมา แล้วมันเสียหลัก
ครับผม
แล้วมันปีนมันปีนในขอบปูนเนี้ย
ครับ
แล้วมันสไลด์เลียดคนไปเนี่ย
กวาดคนเลยพี่
โอ้โห
ก็อันอันตรายมากนะครับ
ยับ ยับเลยอ่ะหลายอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ครับผม
เออกูก็เลยไม่กล้าพาแถวๆนี้
เอาปลอดภัยไว้ก่อนนะพี่
เออไม่ใช่กูไม่ใช่ว่ากลัวอุบัติเหตุนะกูกลัวผี แต่ตอนนี้มันกลางวันไงก็ยังพอได้แต่เดี๋ยวกลางคืนถ้าเกิดเดินมาก็เอารถก็คงมากับกูแล้วกัน
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เขาทำเขาเขาก็ทำ safety อะไรเพิ่มแล้ว
ครับผม
เมื่อก่อนนะมันเหตุการณ์นั้นมันนานมากแล้วนะ กูไม่เคยเข้ามาไกลขนาดนี้มาก่อน
โอ้นี่เดินกันอ่วมเหมือนกันนะพี่
ก็อ่ะตั้งแต่ออกตัวใช่ป่ะถึงตรงเนี้ยสี่ร้อยสองเมตร
ครับผม
ก็ครึ่งกิโลอ่ะเฮ้ยแต่ผมอยากดูมอเตอร์ไซค์อ่ะอยากดูมอเตอร์ไซค์ก่อนสิบจุดเท่าไหร่มองไม่เห็นนะสิบจุดแปดนะ
งานนี้มีมอไซค์ด้วยเหรอพี่
กูฟังเสียงกูด้วยว่ามอเตอร์ไซค์เป็นฮอนด้า
โอ้ยจะแปดอยู่แล้วครับมาได้แจ้งของนักแดดมา เก้าจุดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ
ส่วน จี ที Garage ครับ เก้าจุดหกศูนย์สอง ครับ ก็ถือว่าเร็วเช่นกันครับ
เร็วครับเร็ว
ในรุ่นนี้ครับ ตัดเวลาที่ เก้า โอ้ย เก้าสองจุดสาม
นี
ครับ
่
โอ้ย สาม สี่ โอ้โห
โอ้ดีเลยครับ
แปดหกห้าสอง
แปด
ช่วยนี้นิดเลยโอ้ลุ้นไปลุ้นไป เอส อาร์
ตกขาบ่อยเลย
โอ้โห เก้าจุดสามห้าสาม ครับ
อ้วนรถซิ่งดูไว้อ้วนดูแล้วจำแล้วนำไปปฏิบัติตาม ไม่ต้องตามก็อ้วน สวยตามกับแปดจุดแปดทีวะตามกับแปดจุดแปดไอ้เปี้ยเป๋เป๋หมีของเป๋แปดสามสี่ศูนย์นะ Very good very fast
Eight point one zero nine for Toby Lee, Malaysia.
อย่าไปยกมันไอ้ทิศ
โอ้โห นี่เพียงสามคันแรกเท่านั้นครับ แปดจุดศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ลงขันทองครับ
มาไปเติมจังหวะสองเมื่อกี้แปดสี่เจ็ดเจ็ดเลยครับ เป๋นิดๆไม่เป็นไรเอายืนพื้นก่อนแปดห้าบังอย่าเป๋อย่าไปยก
แปดจุดห้าหนึ่งเก้าครับ
แปดจุดห้าเก้า ดี ปลายต้องดี ปลายต้องดี
แปดหนึ่งศูนย์เจ็ด
โอ้โห ไปครับ แปดเจ็ดสี่สาม
แปดแปดจุดเก้าครับเป็นไงเป็นไงก๊อตเดินหลายกู
แปดจุดเก้าหกแปดครับ
เป็นไง เป็นไง ไม่ค่อยเดิน
เฮ้ยควันต่อเนื่องอยู่โอเค โอ้โห
แปดหนึ่งเก้าแปดครับ
โอ
แปดสอ้งครับแปดสองตกใจประตูหลุดไปนิดนึงฮะ
ย
สวยแปดสาม โอ้ย
เจ็ดจุดเจ็ดสี่ครับนำมาเลยครับ
เจ็ดอยู่แล้ว
เจ็ดหก
เจ็ดหกมาเจ็ดสี่มากเลยเจ็ดสี่มากเลยครับ
เจ็ดสี่แปดหก
ให้มันจบจบป่ะ
ได้ไหมอย่างนี้เห็นไหม
ครับผม
อ่ะ
นี่เรา เราแอบกลับมาที่ท้ายรถนี่ <laughs> มันเป็นยังไงพี่
คือวันนี้สรุปอะแผนเรานะแผนแรกอะ
ครับผม
มันจะมาถ่ายรถแก๊งเรา
ครับ
ซึ่งวันนี้วันศุกร์
ครับผม
มันวิ่งสองคัน
ครับ
มีสองคันที่วิ่งวันนี้ คือโชคอายุกับแดงเพลิง
ครับผม
สรุปทั้งสองคัน มีปัญหาทั้งสองคัน
ครับผม
คือตอนแรกผมจะทำ อี พี แบบเหมือนเหมือนตามติดรถแข่งเพื่อนอย่างเงี้ย
ครับ
แต่กลายเป็นว่าวิ่งรายแรกปุ๊บรถมีปัญหาทั้งสองคัน
ครับผม
แล้วก็ซ่อมกลายเป็นถ่ายรถเพื่อนซ่อม แล้วก็ซ่อมไม่เสร็จซ่อมแบบเหมือนแบบเสร็จแต่มันแบบมันไม่พร้อมแข่งอะไรง่าย
ครับผม
ก็เลยแบบนี้เหมือนเหมือนเหมือนพามาเที่ยวสนามดีกว่า
ครับ
แล้วผมก็เลยไม่ได้ถ่ายรุ่นอื่นด้วยผมก็จะถ่ายอยู่รุ่นเดียวรุ่นที่เพื่อนผมแข่ง
ครับผม
รุ่นอะไรมันเป็นรุ่น อะไรอะ
ขับสี่เลย
Pro Street อะไรอย่างเงี้ยขับขับสี่
ครับผม
Pro Street อะไรประมาณเนี้ย
โอ้โหดูเดือดทุกคันนะครับ
แบบผมว่านะ แพ็ควันนี้เขาทำไว้เหนียวอะ
ครับผม
แล้วขับสี่อะ คือปีนี้ไม่มียางแบบ อาร์ วัน อาร์ Radial ไม่มีนะ
ครับ
เป็น drag radial ล้วนๆอย่างต่ำสุดที่วิ่งวันนี้คือ
ๆครับ
drag radial ดีกว่า
ครับ
drag radial ถึงเป็น drag radial อย่างเดียวแล้วก็เป็นยางนิ้วเป็นอะไรเงี้ยคือเป็นยางที่เหนียวเหนียวหมดเลยอะ
ครับ
พอไปขับสี่ใส่ drag radial สี่ล้อ พังกันละนาวเลยครับ
โอ้โห
ไอ้รุ่นไอ้รุ่นที่เรามาดูเนี่ยเอาง่ายๆถือเป็นรุ่นแรกเครื่องสี่สูบขับสี่ ยาง drag radial
ครับ
ตัดเวลาตัดเวลาที่จะคืนเงินน่ะ
ครับ
เก้าจุดหก
โหดร้ายมากเลยพี่
รถอะมีสิบสิบกว่าคันนะ
ครับ
รู้ว่าผ่านผ่านได้เงินคืนอะที่ต่ำกว่า เก้าจุดหกอะ แค่สองคัน คันอื่นล่วงหมด
ครับผม
มีพังกับวิ่งไม่ถึง
ครับ
แค่นั้น มีที่ลงเวลาได้อย่างนั้นอะ มีสองคัน
ครับ
เก้าจุดสอง กับ เก้าจุด เก้าจุดสอง ทั้งคู่มันน่าจะไม่ผิดอะ
ครับ
เป็น อีโว
ครับ
น้อยสายไหมคันหนึ่ง
ครับผม
กับ Civic อ่ามี Honda กับ Evo คือวิ่งผมจำได้มัน เก้าจุดสอง เท่ากันนะแต่ผมแต่จุดหลังผมจำไม่ได้ว่า ใครเร็วกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่อันเนี้ยสองคันนี้คือแค่เข้ารอบนะ
ครับผม
แค่เข้ารอบแล้วเดี๋ยวเขาต้องไปวิ่งใหม่วันเสาร์อาทิตย์อีก
ครับผม
อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จริงๆอะผมอยากจะดูหน้ายาวนะของพี่แม็ก
ครับผม
ของทีมของวันพอยนี่แหละแต่ว่าเขาวิ่งวันเสาร์อาทิตย์และเสาร์อาทิตย์แต่ผมไม่อยู่
ครับผม
เออผมไปต่างจังหวัดเชื่อไหมกระแสเครื่อง วี แปด เนี่ยสะเทือนเลย
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้รถหน้ายาวที่เขาทำกันน่ะก็จะมีเครื่องดีเซล
ครับผม
กับเครื่อง สอง เจ
ครับ
แล้วก็เครื่อง ยู แซด
ครับผม
ที่เป็นเครื่อง V เมกันเนี่ย
ครับ
จะ มีแค่ช่างยาคนเดียวที่เคยทำมานะ
ครับผม
เนี่ยแต่พอพี่แม็กทำคันนี้ออกมาเนี่ย เวลามันสวยมากเลย
ครับ
หกจุดหก หกจุดหก นี่คือซ้อม ซ้อมคือ track track ยังไม่ได้โค้ดไง ซึ่งผมว่า ผมก็ได้ยินแว่วๆมาว่าหลาย ๆ คนเนี่ย จะทำหน้ายาวเครื่อง วี แปด แล้ว
อื้อหือ
คือจะไม่จะไม่ได้ทำเป็นเครื่อง J เครื่องดีเซลแล้ว
ทางมันมาแล้วนะครับ
ใช่ก็จะมาเล่นเครื่อง วี แปด แล้วก็คือ เหมือนตามตามต่างประเทศอ่ะ
ครับผม
อ่าอะไรประมาณนี้ ก็เหมือนพี่แม็กก็เป็นคนปลุกกระแสตามเคย
ครับผม
พี่แม็กก็ชอบลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว ทุนส่วนตัวล้วนๆเออโอเค
ครับ
อี พี นี้ไว้ประมาณนี้วันนี้ผมมากันกันตั้งแต่ถึงสนามประมาณ สิบเอ็ดโมงอ่ะ
ครับ
นี่ก็สามทุ่มแล้วมั้ง
โอ้โหนี่จริงๆเราออกจากบ้านประมาณเก้าโมงกว่านะครับ
ใช่ นี่ก็คือถือว่าสิบ สิบสองชั่วโมงแล้ว เราก็เริ่มหมดพลังแล้ว แล้วก็รุ่นที่เราสนใจมันหมดแล้วด้วย
อันนี้ก็มืดแล้วด้วยนะครับ
ใช่
แบบที่เราคุยกันไว้ตอนเช้านะฮะ
โอเค อี พี นี้ไว้ประมาณนี้ ฝากกด sub ด้วย แล้วก็เรื่องเสื้อผมอยากจะ คือมันเป็นแรงสนับสนุนนะ ความจริงอ่ะอย่าแรงสนับเดี๋ยวเราพักก่อนเป็นแรงสนับสนุนผมอ่ะเพราะว่าเราทำช่องอ่ะผมพูดจริงว่ามันผมไม่ได้มีรายได้จากตรงนี้หรอก
ครับผม
อืมเนี่ย อย่างเงี้ยก็หลับนี่คือรุ่นที่ผมดู
ครับผม
ไปขับดีเนี่ยอืมนะฝากเรื่องเสื้อหน่อยใครสนใจเสื้อก็ทักมาหน่อยถือว่าเป็นแรงสนับสนุนช่องผม
ครับ เหมือนเหมือนของงานนี้นะครับ ที่เขาเปิดให้รับชมออนไลน์
อ่าใช่ งานนี้คือ เมื่อก่อนจะมีสตรีมมิ่งให้ดูในในเพจ
ครับผม
เก้าจุดหนึ่ง แรงมาก เดี๋ยวนี้ไม่มีไม่มีให้ดูฟรีแล้ว
ครับ
เขาก็จะใครอยากจะดูดูแบบชัดๆ หลาย ๆ มุมเขามีกล้องหลายมุมให้ดูไง
ครับผม
ใน stream เขาก็ต้องเสียเงินดู
ครับผม
ใช่
ถือเป็นการสนับสนุนกันนะครับ
ใช่เดี๋ยวนี้มันต้องสนับสนุนกันนะนะ เพราะว่าผมพูดจริงๆคนที่ติดต่อผมมา ที่จะสนับสนุนแบบเหมือนเป็นสปอนเซอร์นะ
ครับผม
ก็จะให้โฆษณาเว็บพนันอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่อยากรับไงเออ
ดูไม่ค่อยตรงทางเรานะครับ
มันไม่ตรงทางผมอะแล้วก็ผมก็อยากจะรับอะไรที่มันเกี่ยวกับรถกับอะไรอย่างนี้นะหรือใครมีผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเกี่ยวกับผมนิดนึงนะ
ครับ ครับผม
เว็บพนันอะไรอย่างนี้ไม่เอานะ
ครับผม
เออไอแบบไอครีมทาหน้าอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเพราะมันมันไม่เหมาะอะนะก็เอาที่มันเหมาะกับผมนิดนึงโอเค
ครับผม
อี พี นี้บ๊ายบายนี้ครับสวัสดีครับ
ที่เราจะเจออะไรไหมพี่ก่อนกลับเนี่ย
ไม่น่าจะเจอละเราก็ย่องย่องๆกลับไปแล้วเหนื่อยไปแล้วเหรอ
โอเคครับ บอกข้อข้อควรระวังในการใช้รถเมกันหน่อยพี่
ส่วนมากเกณฑ์น้ำมันมันจะไม่มี มันใช้ฟังเสียงปั๊มติ๊กเอาว่า เสียงปั๊มติ๊กมันพอปั๊มติ๊กมันจะเริ่มดังนะ
ครับ
มันรถเบรกรถเบรกปุ๊บปั๊มติ๊กมันจะเริ่มดังเพราะว่าน้ำมันมันจะหนีปั๊มติ๊ก
ครับผม
พอเสียงดังปุ๊บมึงต้องรีบเติมเลย
เมื่อเมื่อกี้คำนวณไว้ว่าถึงปั๊มแน่นอนนะพี่
ก็มันก็ติดเมื่อกี้ป้ายก็คือหนึ่งกิโลถึงปั๊มอ่ะมันดับก่อน แต่ตอนนี้รอดแล้ว